สแกนข่าวร้อน สกัดข่าวลวง ล้วงลึกความจริง สวัสดีครับ ผมสกรกฎยอดชัยกับรายการสแกนข่าวร้อนครับ คุณผู้ชมครับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเรื่องเตือนภัยพี่มิตรนะไม่ใช่มิตรไหนนะครับมิจฉาชีพนะครับคือตอนนี้เนี่ยมิจฉาชีพโตเร็วกว่าเห็ดอีกนะครับปรับตัวเก่งมากด้วยนะรูปแบบใหม่ๆเนี่ยออกมาตลอดแต่ที่คนตกเป็นเหยื่อบ่อยมากที่สุดนะครับต้องยกให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาเลยนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับเป็นเพราะว่าพี่มิตรเขามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการเทคนิคใหม่ๆเพื่อให้เขาสามารถเข้ามาหลอกเราได้แนบเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างล่าสุดคุณผู้ชมมีการนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่าง เอ ไอ นะครับซึ่งจริงๆแล้ว เอ ไอ เขาพัฒนามาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนเราเนี่ยแต่พี่มิตรก็เอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับโดยเอาไปใช้ในการปลอมเสียงแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนบ้างเป็นญาติบ้างเป็นคนรู้จักบ้างแล้วเสียงมันเหมือนเป๊ะๆซะด้วยนะครับจนทำให้แยกไม่ออกถ้าระวังไม่ดีมีสิทธิ์หมดตัวกันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สแกนข่าวร้อนก็เลยรีบนะครับที่จะเอาคุณผู้ชมไปสแกนเรื่องนี้เพื่อจะได้รู้ทันมิจฉาชีพกันครับว่าแล้วเราไปสแกนกันครับ คุณผู้ชมครับเรื่องน่ากลัวแบบนี้นะครับเกิดขึ้นจริงแล้วนะครับไม่ได้มีแค่ในหนังหรือในละครอีกต่อไปนะครับเพราะว่าเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยได้มีผู้เสียหายเขาถูกแอบอ้างนะครับโดยมีการเลียนเสียงผ่านทางโทรศัพท์เพื่อนำไปใช้หลอกยืมเงินของเพื่อนผู้เสียหายอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ชิ่งหนีไปติดต่อไม่ได้ตามระเบียบนะครับซึ่งผู้เสียหายเองก็ยืนยันนะครับว่าไม่เคยติดต่อไปขอยืมเงินเพื่อนนะครับไม่เคยเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ด้วยรวมไปถึงนะครับปลายทางของผู้รับเงินก็ไม่ใช่บัญชีของผู้เสียหายอีกด้วยจากเหตุการณ์นี้ก็เลยสร้างความสับสนวุ่นวายเป็นอย่างมากนะครับเพราะเหยื่อเองก็ยืนยันว่าจำเสียงได้แน่ๆเลยนะครับว่าเสียงนี้เป็นเสียงเพื่อนอย่างแน่นอนนะครับท้ายที่สุดเรื่องนี้ก็มีเฉลยออกมานะครับว่ามิจฉาชีพประเภทนี้นะครับเขาเรียกว่ามิจฉาชีพปลอมเสียงหลอกนะครับโดยเขาจะใช้ระบบนะก็คือระบบ เอ ไอ อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับซึ่งผมจะไม่ขอลงลึกในรายละเอียดของเรื่องนี้นะครับเพราะว่าถ้าลงลึกไปเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นดาบสองคมได้นะครับเหมือนเป็นการชี้ช่องให้กับมิจฉาชีพได้ด้วยนะครับคือเอาง่ายๆนะครับระบบ เอ ไอ นี้นะครับจะสามารถสร้างเสียงสังเคราะห์ได้เหมือนเสียงใครก็ได้บนโลกใบนี้นะครับและไม่ใช่แค่เสียงอย่างเดียวนะครับสามารถลงลึกได้ถึงเรื่องของการใช้น้ำเสียงและก็สำเนียงที่ถอดแบบมาเป๊ะๆนะจนยากที่จะแยกได้เลยนะครับเหมือนมากชนิดที่คิดว่าเป็นคนคนนั้นมาพูดเองเลยทีเดียวนะครับ มิจฉาชีพในการปลอมเสียงหลอกเนี่ยผ่านระบบ เอ ไอ เขาจะมีกลวิธีในการที่จะหลอกเหยื่อหลากหลายรูปแบบนะครับอย่างเช่นมีการหลอกยืมเงินบ้างหลอกขอข้อมูลส่วนตัวนะครับที่อ้างว่าลืมไปบ้างนะครับหรือข้อมูลส่วนตัวอื่นๆนะครับตั้งแต่ชื่อนะครับเลขที่บัญชีรหัสเข้าถึง ส่วนสำคัญหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ เอ ที เอ็ม นะครับรวมไปถึงรหัสผ่านเข้าประตูห้องก็มีด้วยนะครับเรียกว่าขอได้ทุกอย่างจริงๆโดยประเด็นของมิจฉาชีพปลอมเสียงหลอกนะครับนับเป็นอาชญากรรมทางไซเบอร์ที่มีความจำเป็นต้องรีบออกมาเตือนภัยอย่างจริงจังเพราะว่านับเป็นกลโกงที่เสี่ยงว่าจะมีผู้เสียหายได้ง่ายมากขึ้นด้วยเพราะเขาจะใช้ความเหมือนของเสียงนี่แหละนะครับแล้วก็ความไว้ใจความเชื่อใจต่างๆของเหยื่อมาใช้เป็นเครื่องมือทำให้ทางตำรวจไซเบอร์ที่เป็นผู้ดูแลเรื่องนี้โดยตรงนะครับได้รีบออกมาเตือนภัยให้พวกเราได้รู้ทันกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเขาได้จำแนกพฤติกรรมของมิจฉาชีพประเภทนี้นะครับตำรวจไซเบอร์เขาจำแนกออกเป็น ห้า ขั้นตอนในการทำงานของพวกมิจฉาชีพให้ได้เห็นกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือหลังจากที่คนร้ายเขาทำการหาข้อมูลนะครับแล้วก็ดัดแปลงโทนเสียงได้แล้วนะครับจะมีการติดต่อไปหาเหยื่อผ่านทางโทรศัพท์นะครับโดยใช้ เป็นเครื่องมือปลอมเสียงแล้วอ้างว่ารู้จักกับเหยื่อนะครับซึ่งอาจจะมีการใช้ลูกเล่นต่างๆหรือคำติดปากวลีเด็ดต่างๆนะครับมาใช้ให้เหลือให้เหยื่อหลงเชื่อว่าเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักคนนั้นจริงๆนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะทำทีเป็นแจ้งนะครับว่าจะต้องมีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับและบอกว่าเบอร์ที่โทรมาเนี่ยเป็นเบอร์ใหม่นะช่วยเมมช่วยบันทึกเอาไว้แทนที่เบอร์เก่าด้วยส่วนเบอร์เก่าลบทิ้งไปเลยเป็นต้นนะครับจากนั้นคนร้ายก็จะเริ่มใช้เทคนิคการพูดคุยนะหลอกล่อต่างๆให้พวกเราตายใจก่อนที่จะโทรศัพท์ไปหาเหยื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วอ้างว่าเอ๊ะ มีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินตอนนี้เลยนะครับอย่างเช่นสร้างสถานการณ์ให้มันดูเดือดร้อนขึ้นมาโน่นนี่นะครับอย่างเช่นอ้างว่ากำลังซื้อของอยู่แล้วรอจ่ายเงินอยู่ในแถวเนี่ยนะและแอปมือถือแอปธนาคารที่จะใช้จ่ายเงินมีปัญหาจ่ายเงินไม่ได้เป็นต้นเร่งเร้านะครับทีนี้เมื่อเหยื่อได้ยินนะครับบวกกับความเร่งรีบของสถานการณ์ที่บีบบังคับก็เลยตัดสินใจที่ตัดสินใจต่างๆไปแบบไม่ทันระวังตัวพอถึงตอนนี้คนร้ายก็จะมีการส่งเลขที่บัญชีรับเงินไปซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นบัญชีม้านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเหยื่อนะเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าทำไมถึงไม่ใช่ชื่อของตัวเองนะครับก็คือชื่อไม่ตรงกันเนี่ยคนร้ายก็จะบอกได้ทันทีนะครับว่าเบอร์บัญชีที่ว่าเนี่ยเป็นเบอร์ของทางร้านเขาเพราะว่าจะโอนเงินให้เขาไงนะครับแล้วก็จะกดดันเหยื่อเข้าไปอีกนะครับว่าตัวเองเดือดร้อนอยู่ตอนนี้คนรอคิวอยู่เป็นต้นนะครับให้รีบโอนมาเลยนะครับเรียกว่ากดดันไปทุกช่องทางเลยทีนี้นะครับเมื่อเราฟังแบบนี้ก็อาจจะหลงเชื่อไปนะครับมีการใช้น้ำเสียงเร่งรีบแล้วแซงบอกว่ากำลังเดือดร้อนของมิจฉาชีพอยู่นะครับก็จะทำให้เราโอนเงินไปโดยที่ไม่ทันระวังตัวนะครับทีนี้พอโอนไปปุ๊บก็ลงล็อกเลยนะครับตามแผนที่พี่มิตรเขาวางไว้พอลงแผนลงล็อกอย่างนั้นปุ๊บนะครับลำดับต่อมาก็คือหนีนะครับบล็อกทุกช่องทางแล้วก็หายเข้าไปในกลีบเมฆเช่นเดียวเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา และคุณผู้ชมครับแม้ว่าการเข้าหาเหยื่อที่น่ากลัวแบบนี้นะครับโดยใช้ความเหมือนของเสียงเข้ามาหลอกล่อเรานะครับแต่คุณผู้ชมแนวทางในการป้องกันยังมีอยู่นะครับโดยถ้าคุณผู้ชมนะครับมีเบอร์โทรศัพท์แปลกๆโทรเข้ามาแล้วอ้างตัวว่าเป็นเพื่อนบ้างละเป็นญาติบ้างละเป็นคนรู้จักบ้างละนะครับสิ่งแรกที่คุณผู้ชมจะต้องทำเลยนะครับก็คือสอบถามรายละเอียดเชิงลึกนะครับซึ่งเป็นคำถามที่อาจจะรู้กันแค่ไม่กี่คนนะครับหรือเป็นข้อมูลที่มั่นใจได้ว่าคนนอกหรือไม่ใช่คนที่คุยกับเราเนี่ยรู้แน่นอนนะครับเพื่อเช็คยืนยันนะครับว่าปลายสายนั้นเป็นคนที่รู้จักกับเราจริงๆหรือไม่นะครับ จากนั้นนะครับให้ลองติดต่อเหยื่อผ่านทางช่องขออภัยติดต่อเพื่อนเราผ่านทางช่องทางอื่นนะครับอย่างเช่นทางไลน์ของเพื่อนเราที่เคยติดต่อกันนะ Facebook เบอร์โทรศัพท์เดิมที่ใช้อยู่เพื่อเป็นการรีเช็คหรือการยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับรวมถึงกรณีให้มีการโอนเงินเข้าบัญชีคนอื่นหรือบัญชีม้าหรืออ้างว่าจะเป็นบัญชีของเลขาร้านเพื่อนต่างๆนะครับแล้วแต่จะอ้างนะครับให้ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตไว้เลยนะครับว่าพฤติกรรมแบบนั้นนะครับเป็นคนร้ายหรือมิจฉาชีพอย่างแน่นอนนะครับและขั้นตอนป้องกันในขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ที่พี่มิจฉาชีพเขาใช้นะครับด้วยแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Who's Call นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่จะใช้ในการคัดกรองแจ้งเตือนเบอร์มิจฉาชีพได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือ สี่ ข้อนะครับที่ใช้ในการคัดกรองด้วยแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูสแกนข่าวร้อนวันนี้แล้วเกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะเรากำลังกลายเป็นเหยื่อหรือเปล่าหรือว่าเราเคยถูกหลอกในลักษณะแบบนี้หรือเปล่าหรือรูปแบบอื่นๆก็ตามนะครับก็สามารถนะครับโทรไปปรึกษาได้นะครับได้กับทางตำรวจไซเบอร์นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับโทรไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับและสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ด้วยเช่นเดียวกันอย่าปล่อยให้พี่มิตรลอยนวลนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือสแกนข่าวร้อนในค่ำวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel นะครับที่ชื่อว่า News NBT ทู เอช ดี หรือ Search ไปเลยคำว่าสแกนข่าวร้อนแล้วคลิกลิงก์ต่อไปได้เลยครับและกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันหลังข่าวภาคค่ำสำหรับวันนี้สวัสดีครับ